เราได้ออกมาจาก แกรนด์แคนยอน เราได้ออกมาจากแกรนด์แคนยอนโคราชนะครับผม เราก็มาใช้ถนนเส้นสวนสัตว์นครราชสีมา เดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกสถานที่หนึ่ง อยู่ในมหาวิทยาลัยสุรนารีนครราชสีมา อุโมงค์ต้นไม้ เห็นเขาลือว่าสวยงามมากๆเป็นอุโมงค์ต้นไม้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่า ทำไมถึงชื่อว่าเป็นอุโมงค์ต้นไม้ ตามกันมาเลยนะครับ อยู่ในมหาลัย มหาวิทยาลัย สุรนารีนครราชสีมา ชื่อมันยาวมากเราเรียกว่า มทส.แล้วกันนะครับผม ตรงนี้สวนสัตว์นครราชสีมานะครับขวามือ สวนสัตว์นครราชสีมา ลองรถกลับด้วยนะครับผม ไปเลยไปเลยไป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  อันนี้แยกสวนสัตว์นครราชสีมานะครับผม ถ้าซ้ายมือนี่เราจะไปปักธงชัย แต่ขวามือนี่จะเข้านครราชสีมานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามทส.เดี๋ยวเราเข้าประตู2นะครับผม เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปนี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยเข้าประตู2ยิงยาวไปเลย เราจะไปดูอุโมงค์ต้นไม้กัน ตอนนี้อยู่กี่องศาเนี่ย39 องศาเซลเซียสโอ้โหร้อนคือกันเนาะ วันก่อนว่าฝนต้องตก ฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองใหม่เลยนะโอ้โหสร้างบ้านเป็นเมืองใหม่เลย เจริญครับตอนนี้เจริญมากๆฟ้าเขียว นะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายตรงมทส.นะครับผม เลี้ยวซ้ายเข้าตรงมทส.
นี่ โรงพยาบาล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี เรียกมันยากอะโรงพยาบาลมทสแล้วกัน <laughs> มทส โอ้แถวนี้เป็นเมืองใหม่หมดเลยนะ ดูเนี่ย แต่ข้างหลังมันยังไม่ค่อยเจริญไง แต่มันเจริญอยู่ด้านหน้าน่ะ แถวนี้ขายได้ยังนี่ เดี๋ยว มันมีอยู่จุดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะพาไปชมเครื่องบิน มันมีอยู่จุดหนึ่ง เข้าไปชมเครื่องบินกัน แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปที่ อุโมงค์ต้นไม้เนาะ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูเครื่องบินก่อน มันเป็น จุดเช็คอิน มีเครื่องบินลำอย่างใหญ่เลยมาจอดอยู่แถวนี้กลางทุ่งนานี่ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกัน ไฟแดง จุดไหนนะที่เขาไปดูเครื่องบินกันเนี่ย มันมีอยู่จุดหนึ่งเลี้ยวตรงไหนนะ
ที่จริงแล้วจุดแยกไฟแดงตรงนี้เราต้องยูเทิร์นนะครับผมแล้วเรายูเทิร์นเสร็จปุ๊บเราก็ชิดซ้ายเพื่อจะเลี้ยวเข้าซอยตรงที่เราทำขยายภาพเอาไว้แล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆนะครับถึงจะไปถึงที่จุดหมายที่เราต่อไปนะครับแต่เราไม่ได้เลี้ยวนะครับเราวิ่งตรงไปเพราะว่าเราไปผิดทางแต่เราก็ไปยูเทิร์นนู่นนะครับหน้าประตูมทสเลยครับผมมันก็มีทางหนึ่งที่จะไปทางนั้นได้นะครับผม
ส่วนด้านซ้ายมือนี่จะไปที่โคกกรวดนะ โคกกรวดไม้ประดับ ขายต้นไม้อย่างเยอะ แล้วก็จะมี ไม้กลายเป็นหินด้วย เดี๋ยววันหลังวันหน้า เดี๋ยวเราจะพาไป แต่ตอนนี้เรามาตรงนี้ก่อน เราจะไปดูเครื่องบิน เครื่องบินลำอย่างใหญ่ มาจอดกลางทุ่งป่ามัน เดี๋ยวเราดูก่อน น่าใกล้ถึงแล้วแหละ เราต้องหาทางยูเทิร์น หาจุดอยู่ถึงนี่นี่เลี้ยวตรงนี้นี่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  นี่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 จำได้ เราต้องหาทางยูเทิร์นนะครับ นี่เราเลี้ยวข้างหน้านี่นะครับผม ป้ายสามแยก อันนี้เมื่อกี้เราไปยูเทิร์นมา ขับรถมา แล้วมาเลี้ยวตรงนี้นะครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเครื่องบินลำอย่างใหญ่ นอกจากนี้บรรยากาศดีนะนี่
จุดนี้นะครับผมแต่ถ้าเราเลี้ยวตรงไฟแดงนะครับที่ว่ายูเทิร์นแล้วเลี้ยวซ้ายเข้ามามันก็จะมาโผล่ตรงนี้พอดีครับผม
โน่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  เห็นไหมเห็นเครื่องบินไหม ถึงแล้วครับผมถึงแล้ว จุดชม เห็นแล้วครับ ขับรถเข้าไปเลยเด้อแล้วมันก็มีกาแฟขายด้วยนะ มอเตอร์ไซค์จอดไงได้เนี่ย ซื้อมอเตอร์ไซค์เนี่ย ฮะ โอเค
อันนี้เราจอดรถอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้จะเป็นลานจอดรถของเขานะครับ ไป เดี๋ยวไปหากาแฟกินสักหน่อยหนึ่ง เปิด กาแฟเย็นมีไหมครับ กาแฟเย็น กาแฟเย็นครับผม ฮะ อ๋อ ไม่เดี๋ยวผมต้องออกไปกินข้างนอกเป็นแก้วอ่ะมีไหม มีกาแฟอะไรฮะ เอากาแฟเอสเปรสโซ่เย็น ผมแก้วหนึ่ง โอเคครับ ครับผมปกติ นี่นะครับผมเห็นไหมเครื่องบิน ลำอย่างใหญ่ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนร้านกาแฟนะครับผม บรรยากาศเขาโอเคอยู่ สวัสดีครับ ไอติมก็มี มีอาหารปลามีอาหารปลาด้วยเหรอ แล้วปลาอยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋ออยู่ด้านโน้นนะอ๋อ โอเคครับผม <laughs> โอเค อันนี้บิลค่ากาแฟนะครับผม60 บาท ได้มาแล้วครับผม พร้อมหลอด พอน้องฝากตา เดี๋ยวเราไปข้างนอกกัน ตรงไหนตรงโน้น โอเค ได้แล้วครับผมกาแฟ60 บาท แก้วละ60 บาท ได้กาแฟละช่วงบ่าย เย็นชื่น กาแฟเย็นชื่นใจเลยครับ เราเดินตัดสวนเลย แล้วเราก็พามาพบกับ เครื่องบินลำยักษ์ลำใหญ่ ที่จอดเคว้งคว้าง กลางป่ามัน นี่ครับ ชมเลยครับผม เครื่องบินลำใหญ่ที่จอดเคว้งคว้างกลางป่ามัน พร้อมด้วยกาแฟ โอ้ ยางใหญ่ ครั้งแรก ที่เรามาอยู่ใต้ท้องเครื่องบิน ดูล้อเนี่ย โอ้ มียางมีลมไหมนี่ ยางตันเนี่ย มีแอร์ด้วย มีแอร์ด้วย เขาไม่ขึ้นไปแล้วนี่ อันนี้เดือยอะไรนี่ เดือยอะไร ไหนครับ เครื่องบิน บรรยากาศเครื่องบิน โบอิ้ง รุ่นอะไรก็ไม่รู้
โอเคครับผม ตอนนี้เราได้ออกจากสถานที่นี้ ผมเข้ามาผมยังไม่รู้จักชื่อเลยสถานีที่นี่คือที่ไหน ที่อะไร แต่รู้อยู่ว่ามันมีเครื่องบิน เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ อุโมงค์ต้นไม้นะครับผม อุโมงค์ต้นไม้ อันนี้เรามาเข้าประตูหนึ่งเลยนะครับผม ที่มหาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนครราชสีมา เป็นประตูที่หนึ่ง นี่ครับผม จักรยานยนต์จักรยานชิดซ้าย ชิดซ้าย อุโมงค์ต้นไม้ เราต้องชิดขวานะครับไปทางขวา ขวาขวา นะ ไปทางขวานะครับผม ไปทางขวา ใช่ไหม เดี๋ยวเราหาพิกัดกัน พิกัดอยู่ตรงไหนมัน เราเข้ามาอยู่ในมทส.แล้วนะครับผม แต่เรากำลังหาพิกัด โอเค น่าจะตรงไปนะ ตรงไปก่อน
อีก500 เมตรเลี้ยวซ้าย
โอเค เราตรงไปก่อนนะครับผม ต้องเข้าประตูหนึ่งนะครับเราเลี้ยวขวามา แล้ววิ่งไปมาอีก500 เมตรเราต้องถึงจะเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายนี่นะคะ
เลี้ยวซ้าย
โอเคเลี้ยวซ้าย
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
1.5 กิโล เลี้ยวซ้ายนี่เราก็จะผ่านสนามกีฬาและสุขภาพ ที่อยู่ด้านขวามือ เข้ามาข้างในนี่ก็ระวังลูกระนาดใหญ่โตมโหฬารด้วยนะครับ นี่นะครับผม นี่ใกล้ถึงแล้วนะครับผม เจอสามแยกข้างหน้า เราเลี้ยวขวา
100 เมตรเลี้ยวขวา
โอเคครับผม
คุณจะอยู่ทางซ้าย
โอเค นี่ครับผมต้นจามจุรี ซ้ายขวา ขวารถมาซ้ายไม่มา นี่นะครับ นี่ครับผมอุโมงค์ต้นไม้ เป็นต้นจามจุรีนะ มันซ้ายขวาก็หากันไหนนะ นี่ครับ
100 เมตรอยู่ทางซ้าย
นี่ครับอุโมงค์ต้นไม้ นี่ครับคืออุโมงค์ต้นไม้ในมทส.นะครับผม มันจะเป็น ต้นจามจุรีนะ จามจุรีต้นช้ำฉา มันจะซ้ายขวาโค้งเข้าหากันเนี่ยจะเป็นอุโมงค์เลยนะครับผม สวยงามครับผม สวยงามมาก เป็นต้นจามจุรี ทอดยาวไปถึงข้างในนะครับผมมันยาวเลยเนี่ย แต่จุดด้านหลังผมไม่สวยเดี๋ยวเราจะย้อนรถกลับไปดูอีกทีหนึ่งจุดข้างหน้านี่ก็สวยนะครับ จุดข้างหน้านี่ก็สวยเหมือนกัน จุดนี้ก็สวย นี่ก็ยาวเลย นี่ก็สวยงาม นี่ครับผม สวยงาม อยู่ในมทส.นะครับผม อยู่ในมทส.นะครับอุโมงค์ต้นไม้ ต้นจำฉา หรือต้นจามจุรีนี่แหละ นะเป็นอุโมงค์เลย <laughs> มทส.โคราชนะครับ สวยงาม โอเคนะครับผม คลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะครับผม คลิปนี้เราขอจบแค่นี้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมช่อง YouTube OODHAPPY คลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ก็คอยติดตามกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ จาก OODHAPPY นะครับผม อุโมงค์ต้นไม้มทส.บ๊ายบาย เสียมกุย เนี่ยตรงนี้ผมว่าสวย มันค่อยเข้าหากัน สวยงาม